อยากรู้ไหมครับว่าเราจะมีวิธีการเปลี่ยนสายแบตเตอรี่ mg 1p หรือว่าโดรน KD-1 อย่างไรไม่ให้โดรนพังกรณีสายแบตเตอรี่ขาดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วกับสาระดีๆของโดรนเกษตร DJI กับสุภาพโดรนเกษตร ศูนย์จำหน่ายซ่อมอะไหล่โดรนเกษตรของ DJI ผมสุภาพเกศสุภะขอรายงานตัวครับ ก่อนอื่นต้องขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับสำหรับใครที่ทราบแล้วนะฮะวิธีการเปลี่ยนแบตอย่างไรก็ไม่ต้องดูนะครับ เลื่อนผ่านไปได้เลยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนสายแบตเตอรี่อย่างไรไม่ให้โดรนของเราพังนะฮะแบตเตอรี่รุ่นนี้ใช้กับโดรน DJI mg 1p แล้วก็ ของ KD-1 ของ Kubota นะครับ ปกติเนี่ยสายแบตเนี่ยมันจะชอบขาดนะครับสังเกตให้ดีฮะนี่จะเป็นสายขั้วบวก อันนี้จะเป็นสายขั้วลบ ทีนี้มันจะมีเส้นกลางๆอยู่เส้นหนึ่งเป็นเส้นกลมๆเส้นเดียวนะครับ ให้ดูชัดๆ แต่ข้างในเนี้ยมันจะมีอยู่4เส้น ซึ่งเวลาเราพับไปพับมาเนี่ยมันก็จะชอบขาดนะครับ นี่ฮะมันจะเป็นสาย4เส้น ทีนี้วิธีการเปลี่ยนอย่างไรไม่ให้โดรนพัง สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องถอดแล้วก็ใส่ให้แน่น วิธีการเปลี่ยนก็คือมันจะต้องถอดน็อต หัวแฉกตรงนี้2ตัวนะครับ แล้วก็ รูปดาว2ตัวนะครับ รูปดาวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ปกติเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยน็อตตรงเนี้ยจะต้องเป็นน็อตรูปดาวน็อตรูปดาวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น T8 อันดับแรกนะฮะเราก็ให้เราถอด หัวแฉกก่อนนะครับ2ตัว ต่อไปก็จะเป็นรูปดาว2ตัว T8 โดยปกติแล้วเนี่ยแบตที่ยังไม่เคยเปลี่ยนสายเลยเนี่ย ตรงนี้จะมีซิลิโคนหุ้มอย่างดีนะฮะ ออกแล้วนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆ รูน็อตของสายแบตเตอรี่กับปลั๊กของมันเนี่ย มันจะต้องตรงกันนะฮะเวลาเราใส่ ถ้ามันฝืนนิดนึงก็ไม่ได้นะครับ ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ดึง เอามือเอานิ้วโป้งนะฮะยัดไว้หน่อยนึง ออกแล้วเห็นไหมครับง่ายไหมทีเนี้ยเวลาตอนเราใส่เนี่ยฮะมันจะมีรอยบากเห็นไหมครับ รอยบากนะฮะ รอยบาก อันนี้ก็จะมีรอยบากอยู่ สังเกตดีๆนะ เวลาเราใส่สายใหม่ๆนะฮะมันจะ ยันกันหน่อยหนึ่ง มันจะไม่ลง เพราะฉะนั้นให้เรา เอาซากุไรแขะนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู สมมติเราเปลี่ยนสายเข้าไปแล้ว ทีนี้เราต้องมาดูตรงนี้ให้ดีนะครับเนี่ย ว่ามันตรงกันไหมเนี่ยนี่ขนาดเป็นสายเก่านะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลย ถ้ามันไม่ตรงใช้ อะไรแหลมๆประแจนะฮะอันนี้ผมใช้เนี่ยหกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะ ยัด นี้นะฮะ ดันมันลงมายัดเข้าไปข้างล่าง ดันมันลงมาครับให้มันตรงตรงเป๊ะนะครับยังไงมันก็ตรงครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น็อตไปอย่างเดิมอย่าใส่ให้หลวมถ้าหลวมมันจะเกิดอาการร้อนพอร้อนแล้วมันจะช็อตนะฮะมันก็เหมือนสายไฟบ้านเราอะถ้ามันตอนช่วงต่อแล้วมันไม่แน่นอะมันหลวมมันก็จะช็อตฮะพอช็อตแล้วเป็นไงฮะโดนตกครับโอเคครับอันนี้เราก็ เปลี่ยนสาย เสร็จสายแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือตรงนี้จุดนี้สำคัญมากนะฮะ เราจะต้องใส่ให้แน่น ใส่น็อตให้สุดให้รอยบากเนี่ย มันแนบสนิทกันนะครับ ถ้ามันไม่แนบสนิทกันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมันไม่แน่นจะเกิดความร้อนช็อตตรงนี้จะละลายเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูป เป็นไงฮะ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับส่งมาให้ดู คาดว่าน่าจะใส่สายแบตตรงนี้ไม่แน่นเลยทำให้ปลั๊กตรงนี้ละลายอันตรายนะครับก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆสำหรับการเปลี่ยนสายแบตเตอรี่โดรนเกษตรรุ่น DJI MG 1P แล้ว KD-1 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ